ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อน ดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
พรกุศลยศธร ผู้บังคับการกองตำรวจสื่อสาร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้บังคับบังคับบัญชาเหยี่ยวเวหาโดยตรง ท่านจะมาชี้แจงให้ทราบเกี่ยวกับโครงการสมาชิกแจ้งข่าวอาชญากรรม ทางวิทยุสื่อสาร สองสี่ห้า เมกะเฮิรตซ์เหยี่ยวเวหา ท่านที่สอง ว่าที่ร้อยตรีชำนาญสุขเกษม ประธานชมรมเหยี่ยวเวหา ในฐานะประธานจัดการแข่งขัน ท่านจะมาชี้แจงให้ทราบ รายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ ท่านที่สาม คุณวันชัยลาภวิไลพงศ์หัวหน้าเหยี่ยวเวหาบกเขตเจ็ด ในฐานะผู้ประสานงาน ในการจัดการแข่งขัน ท่านจะมาชี้แจง เกี่ยวกับการเตรียมการแข่งขัน ครั้งนี้
ฝากทาง สื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยที่ท่านจะด้วยได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่ง จะ ทำให้มีรายได้ นะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้น เพื่อเข้ามาเป็นกองทุนให้กับสมาชิกเหยี่ยวเวหา นอกจากนั้นในการจัดมินิมาราธอนครั้งนี้นะครับ เรายังจัดเพื่อ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จ กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยนะครับ ซึ่งเป็นวันแม่นะครับ แต่ว่าช่วงวันเนี่ยเลยไปหน่อยนะครับ เนื่องจากการเตรียมการนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านสื่อมวลชน ท่านสมาชิกเหยี่ยวเวหา ประชาชนทั่วไป แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้รับความร่วมมือไปอย่างดีครับ แล้วพบกันวันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ
หน้าเหยี่ยวเวหาบกเขตเจ็ดนะครับ ก็ได้รับการ สนับสนุนจากทางชมรม Forerunner คือทางพี่จรัญนะครับ ก็มาช่วยงานครั้งนี้ งานครั้งนี้ ทางเราเนี่ย มีหัวหน้าเหยี่ยวเวหาเนี่ยในกรุงเทพเก้าบกเขตนะครับ แล้วก็ปริมณฑลอีกสี่ สี่บกเขตนะครับ ก็จะเราก็จะแบ่งหน้าที่กันนะครับ แบ่งหน้าที่กันตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมา เราก็จะมีการประชุมเตรียมความพร้อมกันตลอดเวลา ว่าจะมีการแบ่งหน้าที่ใครทำอะไรอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับ ซึ่งปัญหาต่างๆมันก็มีบ้างแต่พวกเราก็จะพยายามทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปให้ได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ ฝากขอเชิญชวน พี่ๆน้องๆชมรมต่างๆนะครับถ้ายังไงช่วยกันบอกกล่าวด้วยนะครับ ของชมรมก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่มาร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ครับก็ต้องนะครับขอขอบคุณนะครับคุณวันชัยลาภวิไลพงศ์นะครับหัวหน้าเหยี่ยวเวหาบกเขตเจ็ดนะครับซึ่งเป็นผู้ประสานงานในครั้งนี้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ สำหรับการจัด มินิมาราธอนเหยี่ยวเวหา สองศูนย์หนึ่งห้า ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้นะครับวัตถุประสงค์ในการจัดงานก็เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับในวันแม่ของพวกเรานะครับ นอกจากนั้นก็เป็นการออกกำลังกายนะครับจัดเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จักการออกกำลังกายรวมทั้งเยาวชนนะครับได้มาร่วมกิจกรรมกันเพื่อห่างไกลยาเสพติด สำหรับรายได้ ที่ได้จากการ จัดมินิมาราธอนในครั้งนี้ก็เพื่อจะนำมาเป็นกองทุนสวัสดิการให้กับสมาชิกเหยี่ยวเวหาซึ่งได้ประสบอุบัติเหตุหรือเป็นสวัสดิการต่างๆในการที่ปฏิบัติงานเนื่องจากว่าการปฏิบัติงานของสมาชิกเหยี่ยวเวหานั้นไม่ได้ใช้ เงินจากส่วนของรัฐราชการเลยนะครับ สมาชิกทุกคนจะต้องออกค่าใช้จ่ายเองไม่ว่าจะเป็นวิทยุสื่อสารยานพาหนะต่างๆเพราะนั้น เมื่อบางครั้งจะประสบอุบัติเหตุขึ้นมาเราไม่มีเงินสวัสดิการที่จะ ดูแลรักษารักษาพยาบาล เราจึงได้จัดมินิมาราธอน เหยี่ยวเวหา สองศูนย์หนึ่งห้า ในครั้งนี้ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านผู้ชมที่ได้ชมรายการนี้อยู่แล้วนะครับก็จะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราการจัดกิจกรรมนั้นแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะครับไม่จำกัดอายุแม้กระทั่งอายุเจ็ดสิบกว่าก็สามารถเข้ามาร่วมกับเราได้ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
สมัครได้ที่ไหนครับ
สมัครที่ได้ ศูนย์ปฏิบัติการเหยี่ยวเวหานะครับแล้วก็ หัวหน้าบกเขตต่างๆครับในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
ปิดปิดรับสมัครวันไหน
ถึงวันที่ยี่สิบครับ
วันที่ยี่สิบเลย
หน้างานเลยครับ
หน้างานก็ยังเปิดรับสมัคร
ยังเปิดรับสมัครครับ
ถึงตีห้าครึ่งครับ แล้วกำหนดเวลาเริ่มงาน นัดหมายนัดหมาย นัดหมายวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเริ่มเริ่มตีห้าครึ่งลงทะเบียนครับหกโมงเช้าเริ่มวิ่ง
ครับศูนย์ห้าสามศูนย์ลงทะเบียนเริ่มวิ่งปล่อยตัวนักกีฬา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น ครับ ครับสวัสดีครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน ดอทคอม